เก็บยอดอ่อนเสาวรสก่อน อันนี้เสาวรสของน้องบีนะช่องแม่บีปลูกผักนะจ๊ะทุกคน ที่น้องบีให้มาแล้วเราก็เอามา เพาะเมล็ด ตอนนี้จัดระเบียบให้เขาเลื้อยนะน้องบีเลื้อยเก่งมากเมื่อกี้ ตอนแรกเลื้อยอยู่แถวๆนี้ ตอนนี้จับย้ายไปแล้ว เอามะเขือยาวมันน้องหนวดออก เพลี้ยลง เราตัดออกไปเลยเพราะว่าอายุเยอะแล้ว นี่เก็บยอดยอดยอดอ่อนๆกิน อร่อยใบอ่อนๆเงี้ย เนี่ย เห็นป่ะ ลวกจิ้มน้ำพริก ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด มี แร่ธาตุวิตามินบี เยอะแยะ มีสารต้านอนุมูลอิสระอีกเยอะ ยอดอ่อนๆเก็บยอดอ่อนๆ กินกับน้ำพริกส้มตำลาบน้ำตกซุปหน่อไม้กิ่งของเขาตัดปักชำได้ เนี่ยกิ่งโอ้ยตายแล้วเมื่อกี้ หักหัก ไม่เป็นไรท่อน้ำเลี้ยงยังไม่ขาดถ้าท่อน้ำเลี้ยงยังไม่ขาดโอเคอยู่ มามาเก็บเห็นเห็นยอดอ่อนๆแล้วอยากอยากกิน นี่ หามาปลูกกันนะจ๊ะใครสนใจกระท่อมไปที่ช่องแม่บีปลูกผักเด้อทุกคน นี่ยอดอ่อนๆนี่อร่อย ไปลวกจิ้มพริก ใบอ่อนๆยอดอ่อนๆเอาไป ลวกจิ้มน้ำพริกขับถ่ายดีด้วยนะ อึ๊บไหนดูซิ นี่เด็ดละ เด็ดไปยัง ยอดอ่อนๆเนี่ยใบอ่อนๆเอาไปกิน นี่ เดี๋ยวหาก่อน เบิงที่เบิง นี่อ่ะยอดอ่อนๆใบอ่อนๆ โอ้โหเดี๋ยวค่อยมาพาดู มะระจีนหน่อย ต้นนี้ยังไม่ติด เห็นแต่ดอกตัวผู้ยังไม่เห็นดอกตัวเมียเลย รอก่อน เนี่ยมะระมันก็เลื้อยไปทั่วมันอะ ยอดมะระก็เอาไปกินได้นี่ยอดอ่อนๆ ยอดมะระ ช่วยลดความดัน ยอดอ่อนๆมะระ ฮะ อุ้ยตายแล้วหักหัก เนี่ยเดี๋ยวกันนี่เอาเอาบันไดเอาบันไดมาละเอาบันไดมาละ เมื่อกี้จัดระเบียบให้เลื้อยเลื้อยไปตรงนู้น เดี๋ยวเราจะ ลุ้นว่าจะได้กินไหมของน้องบีนะอย่างดกเลย เดี๋ยวกันนะ เบิงที่เบิง ให้เลื้อยเกาะไปเนี่ย อันเนี้ยเป็นที่พักพิงของน้องบีค่ะ <laughs> ตรงนี้นะของน้องบีนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวพี่จะจัดระเบียบนี่ถั่วถั่วอันนี้ถั่วของใคร ถั่ว ที่ตัดกิ่งปักชำมันเลื้อยดีจริงๆนะ เป็นถั่วที่ตัดกิ่งปักชำ ถั่วของน้องจี๊ด ถ้าจำไม่ผิด ไรเบอรี่ ไรซ์เบอร์รี่ เดี๋ยวกันให้ดูแค่นี้ก่อน <laughs> โอ้ย แหงนคอเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะไปจัดการ เดี๋ยวจะไปจัดการเนี่ยดูดิกิ่งหักนะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้ ให้ความรู้ใหม่ๆพวกเรากดติดตามได้เลย มาละเดี๋ยวเก็บยอดกันเก็บยอดเอาไปกินหายอดอ่อนๆนี่ ลวกจิ้มน้ำพริก เห็น ไหม ไปแล้วนะจ๊ะใครสนใจกระท่อมไปช่องแม่บีปลูกผัก อุ้ยอ่อน น้องบีขยันขยัน ทำกันไปนะพวกเราทำไปจนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรงหมดสิ้นอายุไข <laughs> เราจะไปอัดต่ออัดต่อ แค่นี้เด้อตัดกิ่งปักชำได้นะ